สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรปวี หนูชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยวันอาสาฬหบูชากันนะ วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างไรบ้าง
พระพุทธ พระสงฆ์ พระธรรม พระสงฆ์
ใช่ วันที่กำเนิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครั้งแรกนะ
แล้วพระสงฆ์จำพรรษากี่เดือนคะลูก วันเข้าพรรษาพระสงฆ์3 เดือนอ๋อ
อืม
ค่ะ
แล้วเด็กๆทำตัวเป็นศาสนิกชนที่ดีอย่างไรได้บ้างคะ
อะไรนะ ทางพุทธตักบาตร
ทำบุญตักบาตรนะแค่
เข้าวัดทำบุญตักบาตรใช่ไหมลูก
เข้าวัดทำบุญแล้วก็
วัดทำบุญ
สำรวมกายวาจาใจ
สำรวมกายวาจาใจ
โอเค
อุ้ยฝนตกอ้าว
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่
เออบ๊ายบาย
เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ โอเค เยี่ยมไปฝนลง